หืมอืม perfect
ถุงน่องเพิ่มความซาบซ่าให้เรียวขาของฉัน
ว้าว
ว้าวเราเป็นสาวพังตัวแม่เลย
จะไปเดทเหรอพี่สาวรับนี่สิ
ยิงได้ โอ้โอ้ ลูน่า อุ๊ย โรงเรียนห่วยแตกที่นี่ฉันเด่นที่สุดยะ
ฮะโถไม่เอาหน้า
อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะนี่เลียนแบบฉันเหรอ
ไม่ใช่นะเธอต้องหาก
ฉันเปล่า
เฮ้ย
ไอ้นี่
ได้เจอดีแน่ ฮ่า
แหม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 
ฮะอะไรกัน
ไม่โดนแค่นี้ก็ไม่โดนโถยพลาดเปล่า
ไม่มีทาง
อย่ามาหยำกับฉันอย่า
เดี๋ยวก็รู้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่
เธอเลียนแบบฉันเหรอ
ไม่เธอนั่นแหละเลียนแบบฉันน่ะฮะ
ว้าวเราเหมือนฝาแฝดเลย
ว้าวเราเหมือนฝาแฝดเลยอะ
ทอมราเชลโคลอี้เพื่อนอยู่นี่ครบเลยวันนี้จะต้องสนุกแน่ๆ
ก๊อกก๊อกชาวโลก ฮาร์ลีควีนมาแล้วจ้า ย่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
เออ
หวัดดีพวกเฮย เออ
เออ
มองหน้าอยากมีเรื่องหรือไง
ฉันกำลังหาคำตอบอยู่
ฮะเดี๋ยวยายเนิร์ดหวังว่าจะตอบได้นะ อ้ายขยะ ก็ยังชั่วหน่อย ว้าวพ่อหนุ่มนั้นใครอ่ะโฮ้ยหล่องานดีว่ะ
โอ้ เฮ้ย
ไง อะอ้าวจะไปไหนอ่ะ
ไงพวกไงพวก
โอ้ยพวกผู้ชาย
ลูน่าลูน่าดูสิ ฉันมีจดหมายมาให้เธอด้วย
ว้าว อ๋อจริงดิ
ดูสิ
เขารักฉันเหรออ๋อหวานแหววจัง
เออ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 งั้นเรามาแต่งงานกันนะ
แต่งค่ะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เขาช่าง perfect จริงๆอะ
เข้าไปคุยกับเขาสิ
เออแต่ว่าฉันไม่เอ้ย แล้วไงต่อเล่า
อืม
ยิ้มสิ
เข้าใจแล้ว เอานี่เอาไว้เราไปเที่ยวกันไหม
เนอะ ได้สิ
เออ
เออเออโทษทีนะฉันต้องไปแล้วแหละ
เออโอเคแล้วเจอกันฮะ ฉันจะจัดการเธอ
นี่อย่านะ
จะไม่มีใครพรากเขาไปจากฉันได้เออ มาคุยกับกระบองฉันหน่อยเป็นไง เออพี่เลือกคน นี่เขาเป็นของฉันเนี่ยอุ้ยเชือกรองเท้าเธอพันกันน่ะเออเขายังชั่วหน่อยนะ
เออ
โอ้
เราได้แล้ว เธอโอเคไหม
ไม่
แหวะ
แล้วฉันจะเจอ
ไง เล่นด้วยกันไหมจ๋า
เอาไปสิ
มาเล่นด้วยกันเถอะ
เด็กๆมีใครอยากตอบข้อนี้บ้างสองบวกสองได้เท่าไหร่เอ่ย
หนูรู้ค่ะหนูรู้
อ๋อผมรู้ครับ
ไม่นะขอหนูตอบค่ะ ให้หนูตอบนะคะนะคะ หนูค่ะหนู
ฮอลลี่ตอบข้อนี้หน่อย ฮะอะไรนะตามหลักทฤษฎีของฮุกแล้วสุดของความยืดหยุ่นคืออะไรจ๊ะ ไม่ทราบค่ะเฮ้ยในห้องมีนักเรียนตั้งเยอะทำไมต้องให้หนูตอบด้วยอ่ะ เฮ้ยคนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะโอ้ยบ้าจริง
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แม่จ๋าดูสิเกรดเอวิชาแรกของหนู
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะว่าไงจ๊ะลูกโอ้โหหนูวาดรูปคุณพ่อเหรอลูกเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ที่สุดในโลกเลยจ้า
เจ๋งไปเลย
วาดรูปเก่งที่สุดเลย
ว้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่จ๋า
โอ้แม่ปลื้มใจจัง ฮะ แล้วผลการสอบลูกล่ะฮารี่
สวยแล้วเรา เอ๊ะไงคะแม่คือหนูอธิบายได้
เอามานี่เลยอะไรกันเนี่ย
คุณครูจอมเหย
<laughs> ตลกจริงเลยลูกแม่ฮะแต่ได้ F เหรอ ลูกต้องตั้งใจเรียนกว่านี้นะ
ไม่ค่ะแม่ได้โปรดโอ้ยอะไรอ่ะนี่ฉันต้องอ่านหนังสือหมดนี่เลยเหรอ
มีการบ้านให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ
เด็กๆเดี๋ยวแม่มานะอย่าตีกันล่ะ
E เท่ากับ เอ็ม ซี square
เจ๋งเลย
ปารีสเป็นเมืองหลวงของฝรั่งเศส
ว้าว
ซีซ่าไม่ใช่ชื่อสลัดเหรอโอ้จริงดิ
หนูวาดรูปแม่จ๋าเสร็จแล้วหนูเร็วกว่าพี่อีก
แบบนี้ไม่แฟร์เลยฉันเกลียดการเรียนอะเฮ้ย
เย้
รับนะ โอ้ยโอ้เออ
โอ้ย สนุกจัง
เด็กๆจ๊ะกลับบ้านกันได้แล้วจ้า แม่คะพวกเราไม่อยากกลับบ้านเลย
นี่ไปเล่นบ้านฉันนะ
ไปสิกำลังจะชวนเลยอ่ะเฉียบ
แจ่ม
อืม
ฮะเช้าแล้ว หนูอยากไปโรงเรียนจัง อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินราเริงแจ่มใส พร้อมแล้ว โอ้ไม่นะไว้ฉันจะมาเล่นด้วยนะพี่หมีตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว
ฉันอยากนอนต่อ ทีนี้ก็ไม่มีใครปลุกแล้วเฮ้ยแผ่นดินไหวหรือไงอะ
ตื่นได้แล้วตื่นตื่น
โอ้ยน้องสาวตัวปวดนี่เอง
ลูกจ๋า ทำไมมันเลอะเทอะแบบนี้ล่ะ ทำความสะอาดเลยนะ
รู้แล้วว่าต้องทำไงฉันเห็นมาจากใน ติ๊กต็อก ล่ะซ่อนของทั้งหมดไว้ในใต้ผ้าห่มมันซะเลย แจ่มว้าวอะทีนี้ก็สะอาดแล้ว
อืมอืม
ดีมากจ้ะลูกหนูน่ารักจริงๆนี่ค่าขนมของหนูนะ
จริงเหรอคะว้าวหนูรวยแล้ว เย้ หนูจะเอาเงินไปซื้อของเล่น เจ้าแห่งของเล่นเจ้าแห่งของเล่นเจ้าแห่งของเล่น
เออบางทีเราน่าจะไปพบหมอกันดีไหมจ๊ะเออไม่ดีกว่า
อยากได้กระบองใหม่จังเลยไหนดูสิ ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ราคาแพงจังแม่คะหนูขอเงินค่าขนมหน่อยได้ไหม
อืมได้สิจ๊ะลูก
อะไรอ่ะห้าดอลลาร์เองเหรอหนูอยากได้อีกอ่ะ
อีกเหรอ ก็ไปปล้นธนาคารเอาสิ
ฮะ
<laughs> หยอกๆนะลูกไปหางานทำสิ
เอาจริงเหรอคะแม่ เฮ้ยงานเหรอโอเคเอ้ยขยะแขยงเป็นบ้าเลย
เอานี่เงินเดือนของเธอ
จริงดิแค่สองเหรียญเนี่ยนะ นี่ไปดีกว่า มีอะไรใหม่ๆในจักรวาลดีซีบ้างนะเฮ้ยกลิ่นแปลกๆหนู
เอาไงจ๊ะเพื่อนใหม่ของฉัน
เอ้ยเด็กพิลึกจริงๆ
ว้าวกาแฟของผู้ใหญ่นี่ เพื่อ ดื่มเข้าไปได้ไงกันขมจัง
ก็มันไม่ใช่ของเด็กนะสิอืมอืม
ดี
อยากดื่มกาแฟอีกจังเลยอีกอีกยังไงก็ไม่เคยพอ
ฮอลลี่กาแฟแม่หายไปไหนหมด
ไม่รู้สิคะแม่ เฮ้ยพักหน่อยดีกว่า
มาเล่นด้วยกันหน่อยมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
อะไรเนี่ย อ๋อ
มาเล่นกัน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 นะ
โอ้โอ้จริงเหรอเนี่ย
มาเล่นกันเถอะ
ไว้ที่หลังน่ะฉันมีงานต้องทำนะ
อืมเอาแบบนี้ใช่ไหม
มาเล่นกันเถอะ
อืมโอเคงั้นมาเล่นซ่อนหากันโอ้
เย้ อืมนานแล้วนะทำไมไม่มาหาสักทีล่ะ ถึงตาที่ฉันต้องหาพี่แล้วมั้ง
ลูน่า
เสียงอะไรน่ะ แม่จ๋าไม่จริงเป็นไปไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่นใครน่ะ ฉันไม่กลัวแกหรอก อะไรเนี่ย แค่ของเล่นเอง
ลูน่า เย้
<laughs> นี่ลูน่าจะไปไหนของเธอเนี่ยพี่แค่แกล้งเล่นเฉยๆเด็กขี้แยเฮ้ยลูน่าเธออยู่ไหนอะโอ้โอ้ เธอทำของเล่นตกเหรอ เธอติดของเล่นนี่มากต้องเอาไปไหนด้วยตลอดนี่หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย แม่จ๋า ต้องหาเธอให้เจอแล้ว ลูน่าอยู่นี่เปล่าวะไม่มี ลูน่าน้องรักอยู่ตรงนี้มะไม่อยู่เหรอ เฮ้ยลูน่า ลูน่า ลูน่าเธออยู่ไหน ลูน่า ลูน่า
เย้
เธออยู่กับคนแปลกหน้านี่แย่แล้วเขามีอะไรในกระเป๋าด้วย เฮ้ยนี่เนี่ย
อะไรกันเนี่ยนี่ฉันเอง
อะไรอะ
ฉันกำลังจะมาหาเธอแล้วก็เจอน้องสาวเธออยู่คนเดียวพอดีน่ะ
โอ้ยขอบใจมากเลยนะ
หนูรักพี่ค่ะ
พี่ก็รักหนูเหมือนกันจ้า ฉันจำตอนที่ฉันไม่มีสติได้
ที่นั่นไม่มีอะไรดีพวกเธอไปหรอก
ฮะแต่
เออเออ
ช่างเหอะ
โอเค
นี่เร็วเข้า
โอ้ย
พร้อมสำหรับ ชาเลนจ์แล้วหรือยังเออถ้างั้นก็มากับฉันได้เลย
ไม่ผมฉันเออเออ
หัวฉันอะ
เออเออ
ฮะ
อะอะไรเนี่ยโรงเรียนใส่ลุงเหรอ ฮะฮะแกล้งได้ดีนี่
เออ
ไปกันเถอะ
เออเออที่นี่มันอะไรเนี่ย
ไปดีกว่าฉัน พวกนี้เป็นใครเนี่ย น่ากลัวจังเลย เออเฮ้ยนี่มันไม่ตลกนะ
เออเออคริสฉันไม่ชอบที่นี่เลยอะ
อย่าให้ฉันต้องพังมันนะเปิดเดี๋ยวนี้โอ้ย โอ้ย เราถูกขังเหรอ เราถูกขัง
โอ้ยฉันน่ะเก่งเรื่องหนีออกจากห้องล็อกนะเฮ้ยหน้าต่างไงสวัสดีดวงอาทิตย์ฮะถ้านี่เป็นฝันร้ายใครก็ได้ปลุกฉันที
เออเออ
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
ใจเย็นก่อน
ว้ายตายแล้ว
เออไม่เอาหน้ามาสิเจ้าสัญญาณเออ
เออเออ
หยุดนะ เออเออเออ
ฮะ
ด่านแรกเกี่ยวกับบล็อก
อะไรนะ
ฮะ
หาพวกมันให้เจอแล้วจะออกจากห้องนี้ได้
ไปหากันเถอะ
ไม่หากันเถอะ ว้าวว้าวลื่นจังเลยอะเดี๋ยวนะเฮ้ยเจออันหนึ่งแล้ว
ฮะ
เหลืออีกสี่อัน
ว้าวเยี่ยมเลย ฉันต้องอยู่ในนี้แน่ yes อันที่สอง
เย้ เร็วเข้า
เดี๋ยวนะ
ฮะ
อ๋อ
นี่ยังไงล่ะ
อีกอันหนึ่ง
อยู่ไหนอีกนะโอ้อันที่สี่อันสุดท้ายจะไปหาที่ <gasps> อยู่นั่นไง ยืนตรงนั้นซะ
ฮะ นี่เหรอ
มือ
โอเค นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่อดทนหน่อยแบบหนึ่งนะ มาหาแม่มาเจ้าบล็อก เออ แมงมุม
โอ้จะทนไม่ไหวแล้ว โอ้ย ใหญ่ขี้แพ้
โอ้ยฉันจะฆ่านาย
เออโอ้ไม่นะ
เฮ้ย
ข้างหลัง
ไอ้นี่นายกลัวฉันเหรอฮะ นายสินะขี้แพ้ใช่ไหมฮะเออ
นี่นายกลัวฉันงั้นเหรอ
แต่เราหาบล็อกครบแล้วนะ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
จริงเหรอ
เลเวลหนึ่งสำเร็จ เออโอ้ประตู
เออ
รีบไปซะสิ
โอ้ยโอ้
โอ้ย มันมีชีวิตจริงๆเหรอ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ตลกใช่ไหมล่ะฮะไม่ตลกเลยนะเลเวลต่อไปพวกเธอต้องหาถุงอาหารฉันไม่ฟังที่แกบอกให้ทำอีกต่อไปแล้ว
มันมีกล่องอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ ไม่เข้าข้างกันหน่อยเหรอ
ชิ้นแรกเจอแล้ว
เอาไหมฉัน อีกสี่ชิ้นเท่านั้น
สามชิ้นต่างหากลูก
เออ โอ้ นี่ไงเนี่ย
สอง
เออ
หนึ่งรับนะ
โอ้เกือบไปหนึ่งสองสามสี่อีกหนึ่งอัน
อยากได้อีกชิ้นใช่ไหมฮะเตรียมรับ
โอ้ไม่ดูเอออี นี่หมูนี่มันอะไรเนี่ย ถุงเก็บอือหมาเหรอเฮ้ยลูน่า
<laughs> นี่มันแค่ช็อกโกแลตเองอะโอเวอร์ไปได้น่าอร่อยจัง
ช็อกโกแลตเหรอเออเอาเดี๋ยวอืมนั่นของโปรดเลยอืมอร่อยจัง ถุงสุดท้ายเจอแล้วครบห้าแล้ว แพ็กเกจเสียหาย เออเออ
อุ๊ปส์
เออนั่นมันเสียงอะไรนะ เออ
ใครกินช็อกโกแลตของฉ
ไม่ใช่ฉันั
น
โอ้ย
วิ่ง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 
เออ เออใช้กล่อง
โอเค
เออเดี๋ยวเข้าซ่อนเร็ว
ฮะไปไหนกันแล้ว ออกมาไปหลบไหนกัน
เข้าไปแล้วเหรอเฮ้ยนายอยู่ไหม
อยู่ เราจะทำยังไงกันดี
ฉันรู้มาสั่งเดลิเวอรี่กัน
เดลิเวอรี่ครับอาหารที่สั่งมาแล้วเออคุณครับ
มีช็อกโกแลตของฉันไหม
เออ ไม่เอาทิปก็ได้ครับ โอเค bye
หลังจากนี้ก็ได้ลาออกแน่
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
เลเวลสองสำเร็จเราชนะ เออเออต้องซ่อนไปดีไป
ฉันยังไม่อิ่ม
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ฉันว่าพ้นแล้วล่ะ อ่ะเยี่ยม
เฮ้ย
เออ
ดูเหมือนว่าแถวนี้ไม่มี
เออ
monster แล้วนะ
ในที่สุดเราก็ปลอดภัย
อืม
เฮ้
Yeah.
เลเวลต่อไปคือหาแบตเตอรี่ถ้าหาไม่เจอก็อยู่ที่นี่ตลอดไป ให้ตายสิเหนื่อยจังเลย
เออ
โอ้ เธอรู้สึกใช่ไหม
เอ้ยใช่ไม่สบายตัวเลยอะ ฉันไม่ได้เตรียมใจมาก่อนเลย โอ๊ย
ฉันเองก็เหมือนกันอุ้ย
เออ
เอออะไรเนี่ย
นี่ นี่มัน
เออ
แบตเตอรี่เหรอ
แบตเตอรี่
อื
อืม
มฮะ รับฉันไปเหรอ
มาลองกันเถอะ
เห็นด้วยอะ
อือ
ฮะ
เฮ้ย
เ
เยี่ยม
เอ่อ
เฮ้ย
นายจะเอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันจะหาให้เจอ
เออ
อย่างรวดเร็วเลยงั้นล่ะเออฉันเรียนที่นี่มาจากไอรอนแมน เออมันได้ผลด
เออ ไม่ดีเลยไม่ดี
ู พลังวิทยาศาสตร์มาแล้ว
นายรู้ใช่ไหมว่ามันจะดูดโลหะทุกชิ้นอะ
ทุกชิ้นเหรอโอ้โห
เฮ้ย ไม่นะเอ้ยหยุดนะหยุดเถอะขอร้องไม่นะโอ้ยฉันยังสาวฉันไม่อยากตาย
ฉันไม่รู้จะหยุดยังไง ฉันก็ด้วย วิ่งเข้าสิซ่อนไปก็ไร้ประโยชน์ เออ
ขอช็อกโกแลตไปนะ
โอ้ย โอ้เราติดกับแล้ว
โอ๊ยยังไงเนี่ย
ไม่ฉันบอกเกินไปนะ
คริสได้โปรดเธอตื่นเถอะตื่นคริสได้โปรด
เฮ้ยอย่ากินฉันเลยโอ้ โอ้
ตื่นเถอะได้โปรดเถอะนะ
เออโอ้ยหัวฉัน
โอ้ ในที่สุด
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออเราไปผิดทางน่ะไปหาโรงเรียนของเรากันเถอะนะ
โอเคฝันร้ายชัดๆเลยแฮะ
เออ
มันบ้ามากเลยเธอก็รู้
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เฮ้ทุกคนอยากเข้าร่วม
ฮะ
challenge ไหม
อะไรนะ
ชาเลนจ์เหรอ
challenge เหรอ
หนาวจัง
อี
โอ้โอ้
หากเกิดไฟไหม้กดตรงนี้
โอ้ เฮ้นี่ล้อกันเล่นเหรอเหมือนเพจ
มีเพียงปุ่มเดียวที่พาคุณออกจากที่นี่ได้โชคดีนะ
แปลกแฮะ
สำหรับความดูดี
ว้าว ขอลองหน่อยโอ้หืมโอ้เอ๊ะ พร้อมแล้ว โอ้อีอีฉันจะไม่ลองแล้วงั้นเธอก็อย่ากดปุ่มมัวสิหืมเออแล้วนี่ล่ะ
ทางออก
เฮ้ไม่ มันไม่ง่ายแบบนั้นอาจจะใช่อย่างที่ว่า
สำหรับความซุ่มซ่าม
ฮะ ฮะเออ เออ เออ เออ
สำหรับคนรักสุนัข
ฉันชอบหมามากเลยบังเอิญจัง หืม ฮะโอ้ โอ้ เย้ มันคือหมาหมาไงล่ะมานี่สิแกน่ารักจัง เออโอ้เออ
หยุดหยุด ฮะ ฮะหืม
ได้แล้ว
หืมสงสัยจะเป็นโลกคู่ขนาน หืม
หยุดชาเลนจ์
ดูสิปุ่มนั้น
ฮะ
ฮะ ฮะโอ้โอ้เออโอ้ โอ้ เออเออ โอ้ เออ จบหรือยังนะฮะ
โชคดีปะทะโชคไม่ดี
โอ้ตอนนี้ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นฮะ รอฉันด้วย โอ้ ระวังหน่อย ทีนี้ใครกันที่โชคดี <laughs> อืม เสียงอะไรนะเออเออ อุ้ย อะไรนะ ย้อนกลับย้อนกลับเออเออโอ้เออเออเออ เออเออ เออ เออ เปิดประตูลิลลี่ โทษทีฉันไม่รู้ บ๊ายบาย เอาจริงดิ อุ้ย โอ้ไม่ หวังว่านี่จะช่วยนะ อ๋อ อีกแล้วเหรอใช่ ดีขึ้นไหม ก็ดีแหละ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อย่างน้อยเราก็อยู่ในนี้ด้วยกัน อืมอืมอ่า อ่า
ทางออก
เธอแน่ใจนะว่าใช่อันนั้นอืม ฮะ ฮะ ไม่มันคือกับดัก
ฮะ
แต่มันไม่น่าง่ายแบบนั้นใช่ไหม อืมอย่างน้อยเราก็สนุก ใช่ไหมเพื่อนโอเคเพื่อน <laughs>